นายชดแสนชา ป่วยกระทันหันด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แต่เจ้าตัวปฏิเสธ และหันมาใช้วิธีธรรมชาติบำบัด ผ่านมา 6 เดือน ปัจจุบันไม่มีอาการของโรคหัวใจแล้ว และใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
มันงง มันมึน มันงงในหัวสมองเราเนี่ย
ค่ะ
มืดตื้อเลย ก่อนแล้วมันหอบหอบจริงๆหอบหอบหอบมากที่สุดเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
หอบจนเหนื่อยจนนอนไม่ได้แหละ นอนตะแคงก็นอนไม่ได้
ค่ะ
นอนง่ายก็นอนไม่ได้
อืมอืม
ถ้านอนง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะมันมันมันจะขึ้นใหญ่เลยมันมันแน่นเข้าไปใหญ่เลย เอาไปเอ็กเรย์ดูไปเอ็กเรย์ดูก็โอ้โหมากางให้ผมดูที่ไหนได้เขาบอกไอ้ผมเองผมก็ไม่รู้นะเขาว่าเลือดนิดเดียวมาจากไอ้นั่นนะ
อะไรนะคะพ่อ
ไอ้ที่ว่าไอ้ที่มันตีบลงอะ
หลอดเลือด
หลอดเลือดอะ
หลอดเลือด
เส้นเลือด
ครับ
ครับ
มันตีบลงเหลือนิด
มันตีบ
ตีบ
เดียว
ครับ
เลยมันตีบเนี่ยเนี่ยมันตีบเลือดนิดเดียวเลยหมอหมอก็ถามว่าผ่าว่าผมก็นั่งอึ้งไม่ผ่าครับ ว่างั้น ผมก็ว่างั้นว่าไม่ผ่าหรอกอ้าวทำไมไม่ผ่าล่ะ ผมก็ว่าไม่ผ่าหรอกว่างั้นผมก็เลยบอกว่าตายเป็นตาย
บ้างนะคะ
ดื่มมาเรื่อยๆนะพอดื่มมา ได้ไม่เกินก็สามขวดครับ โอ้ยตอนนี้เอาแล้ว
เอาแล้วมันเป็นอะไรคะ
เนี่ยปวดเมื่อยมาเลยเนี่ย
มันขับ
มันขับ
โอ้โห
มันขับ
ผม
ปวด
หมดเลย
มัน
เมื่อยนอนยังไงก็พลิกไปพลิกมาฮะเอ้ยนึกในใจกูจะกินไม่กินวะทีนี้ลูกก็บอกว่าพ่อกินแล้วมันต้องปวดเมื่อยนะก็จริง ๆ ว่าคำลูกบอกนี่ก็ ก็เลยกิน กินต่อมากระทั่งจนบ้านนี้ครับ แต่เส้นเลือดตอนนี้มันก็ย่ายแล้วครับ
หมอบอกว่าขยายแล้ว
ก็ย่าย ก็ย่ายแล้วก็ย่ายได้มากเลย
หมอว่าเขาไม่ตกใจเหรอคะพ่อ
หมอเขาก็ถามนะว่ากินยาอะไรบอกผมก็บอกว่า ผมก็หกหมอบอกว่า
กินยานี้แน่
ก็ก็กินยาที่หมอเอาไปให้
โกหกหมอว่ากินยาของหมอ
ครับ
ค่ะ
รู้รู้สึกว่าดีใจได้มากเลยครับ ดีใจมากๆเลยครับ
สนใจสั่งซื้อปอกระบิดเกลียวทอง ไมยราบ และกระเมงอบแห้ง ผ่านทางรายการชีวรักษ์โทร 082 782 6992 และ 085 254 8338 เพราะเราอยากเห็นคุณมีสุขภาพดี